อ่าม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 ารีบมากินข้าวแล้ว เฮ้ยมันได้กินอะไร โอ้ย ต้องล้างน้ำป่ะมะริดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะวางบนนี้ดีกว่าเอาวางบนนี้ให้แก เอามะริดอ่ะ นี่มะริดกินขนมปังโอ้ มะริดชอบกินขนมนะครับ ใส่นมนี่ชอบมากนะครับ เจ้ามะริดนะฮะหลายวันแล้วไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เจ้ามะริดนะฮะ นี่เมื่อกี้นอนอยู่ตรงนู้นพุ่มไม้นู้นนะครับ ตรงนู้น ก็เลย เรียกมากินข้าว ไม่ได้กินข้าวกินขนมปัง <laughs> ใส่เนยพอดีทัวร์มันเหลือจากทัวร์นะฮะ นี่กินใหญ่เลย ก็ไม่ให้กินมากไม่ให้อ้วนมากนะครับเพราะเดี๋ยวท้องจะติดพื้นแล้วก็เดินไม่ไหวครับ เจ้ามะริด ดูดุดหมดแล้วสถานนี้ที่นอนเขานะครับแบบที่เป็นหลุมๆนะฮะที่นอนเขาทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงโน้นต้นไม้นู้นนะฮะ กลางคืนไปซุ่มอยู่โน้นนะฮะ เลี้ยงแบบปล่อยนะไม่ได้ไม่ได้ อ่า ทำคอกทำอะไร แต่เขาก็ไม่ดื้อนะครับเขาไม่ไปวุ่นวายนะฮะนอกจากว่าวันไหนหิวข้าวนะฮะจะเดินไปด้านหน้ารีสอร์ทนู่นนะครับ เดินไปเองเดินตุ้มตามตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปนู่นนะครับ ถ้าวันไหนลืมให้ข้าวให้อาหารเขานะ หมดแล้วมะริด ค่อยกินใหม่ ไม่ต้องไปดุดเลยไม่มีหรอก กินแค่นั้นพอ เดี๋ยวค่อยกินผลไม้อีก โอเคไหม เนี่ยมีการเลียกินเนี่ยนะ หมดเลยขนมปัง นั่นยังไปเลียกิน คนหวานอีก ชอบหวานเนาะ กินน้ำไหมมะริดกินน้ำไหม ฮะ กินน้ำเปล่า โน่มีการไปดูดดูดหาอีกไม่มี มะริดกินน้ำเปล่ามาเปิดน้ำให้กินเร็ว มา มะริดมา ไม่ได้อาบน้ำเลยนะแกวันนี้ หืม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอมะริด อิ่มยัง ไหนดูดิ <laughs> เจ้ามะริดอุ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 ดเจ้ามะริดไม่มีไม่มีไม่มีกินไม่กินจะมาเรียนแต่จานไม่เอา ไม่เอานะลูกนะนี่เจ้ามะริดครับดูดูดู เจ้ามะริด โอเคนะ ไปไปนอนต่อปะ ไปนอนต่อนะไป โอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมครับเจ้ามะริดนะฮะ หมูอ้วน ผู้น่ารักนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและกดติดตามนะครับสวัสดีครับ